เมื่อเหล่าตัวละครอนิเมะไลฟ์สอนธรรมะ
ในสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้ อาตมาขอเป็นกลาง กางอาณาเขตย่า
หลวงพี่โกโจ
อาตมาขอถือโอกาสนี้ให้พรทุกคนเลยละกัน ดาเตบาโย สุขัง พะลัง
หลวงพี่นารูโตะ
โอส คนเราควรมองโลกในแง่ดี เช่นอาตมาที่คิดบวกตลอด หลวงพี่โกคู โยมท่านใดที่มีความฝัน จงทิ้งความฝันแล้วไปตายซะ
หลวงพี่รีวาย
อยู่ที่ไหนแล้วสบาย นั่นแหละที่ของเรา แต่สำหรับอาตมาแล้วไม่มีที่ไหนสบายเท่าที่นอน
เนนโนบิตะ
ชีวิตเรามีขึ้นมีลง เว้นก็แต่ชีวิตอาตมา ลงอย่างเดียวไม่มีขึ้นเลย
หลวงพี่หยำฉา
ถ้าถามว่าทะเลาะกันแล้วได้อะไร ได้เสมอเลยโยมก็มาสิ
หลวงพี่ไมกี้
ความตายเป็นเรื่องใกล้ตัว ถ้าอาตมาอยู่ใกล้โยม เณรโคนัน